พบกันนะครับ วันนี้ แต่ก่อนเป็นร้านจรัญยนต์เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วฮะร้านของตัวเองแล้วนะครับ ร้านช่างพจน์เซอร์วิสนะครับ จะมารีวิวเวฟร้อยยี่ห้าปลาวาฬหัวฉีดนะฮะตัวนี้ฮะ ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าก้านพัง ก้านพังนะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนก้าน ผมก็เลยบอกว่าพี่ก้านตัวเนี้ย ของแท้เนี่ยมันยกตับ ของแท้มันยกตับมาหนึ่งลูกปืนหนึ่งข้างนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนก้านอย่างเดียว ผมจัดให้ก้านก้านแท้เบิกศูนย์เหมือนกัน นะครับ แต่เป็นแท้ของ ยามาฮ่า แท้ยามาฮ่าเห็นไหมครับ แท้ยามาฮ่าเปลี่ยนก้านได้ รับประกัน ลูกสูบหัวลูกสูบไม่ชนฮะพอดี เหมือนของเดิมที่เท่ากัน นะครับ ทุกอย่างใส่ได้ปกติ นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าก้านอะไร รุ่นไหนใส่อะไร ติดต่อมาครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ ไม่หวงไม่หวง ไม่หวงกันนะครับ